ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเอกลพบุรีนะครับ วันนี้เราจะมา test งานปืนนะครับ ส่งลูกค้ามีงานเจ็ดสิบเซนนะครับ ยาวเจ็ดสิบรวมลูกเนี่ยอยู่ที่แปดสิบห้าถึงเก้าสิบนะครับ แล้วก็มีงานสั้นๆนะครับ อันนี้สั่งทำพิเศษเป็นรุ่นหกสิบห้านะครับ หกสิบห้าเซนรวมลูกด้วยเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบนะครับ อันนี้เป็นงานแม่น้ำแล้วก็ลำตัวที่ยอดฮิตที่สุดนะครับ เป็นรุ่นเก้าสิบเซนนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อปของของน้ำจืดนะครับ อันนี้จะเป็นลำตัวเก้าสิบรวมลูกเนี่ยอยู่ที่เมตรสิบถึงเมตรยี่สิบนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการใส่ลูกเก็บเชือกนะครับปืนช่างเอกเก็บยังไงหลายคนก็สงสัยอยู่นะครับ เก็บเชือกนะครับ ปืนทุกรุ่นเก็บง่ายๆครับ ที่มีสายอย่างนี้ เก็บเดี๋ยวครับดึงสายหน้าของกระสันฉลามอ่าสันตัวของยางนะครับ แล้วก็กลับไปทบข้างหน้านี้ครับ เวลาเราขึ้นยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดึงสปริงกลับมาคล้องอีกทีนึงครับ ทุกรุ่นปืนทุกค่ายทุกขนาดก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันครับ นี่เป็นวิธีเก็บเชือกที่ค่อนข้างที่จะ รัดแน่นได้ดีพอสมควรอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิง ทดสอบยิงแผ่น แผ่นสแตนเลสนะครับ หนามิลอ่ามิลครึ่งนะครับ เป็นแผ่นสแตนเลสหนามิลครึ่ง เดี๋ยวยิงทั้งทั้งสามขนาดเลยครับอ่า เก้าสิบเซนตัวนี้ลูกค้าสั่งยางมาสามเส้นนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงทั้งสามขนาดดูเลยครับ ยิง ยิงขนาดหกสิบเซนก่อนนะครับหกสิบเซนยางสองเส้นนะครับ ดูว่ามันจะเข้าลึกขนาดไหนนะครับ แผ่นสแตนเลสค่อนค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวดูปืนตัวเจ็ดสิบเซนบ้างเจ็ดสิบเซนยางสองเส้นนะครับ ดูว่าจะเจาะเจาะเข้าไปลึกขนาดไหนได้ นะครับ อันนี้พระเอกนะครับลำตัวเก้าสิบนะครับเดี๋ยวดูลำตัวเก้าสิบยิง ยิงในระยะความเป็นจริงนะครับ ที่เราเจอปลาก็จะอยู่ระยะประมาณนี้นะครับโอเคครับ เก้าสิบเราถอยมานิด เชือกมันยาว โอเคครับ แล้วก็ เป็นงานอีกตัวนะครับ รุ่นยอดนิยมคืองาน sniper ยิงบนบกนะครับ ตัวนี้ก็มันท้ายช่างเอกออกแบบเองนะครับขาค้ำยางก็ประมาณนี้ครับ รุ่นนี้จะเป็นกระบอกนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกระบอกก็ระยะยิงก็ยิงได้ไกลอยู่ครับ นะครับ ลูกดอกก็ขนาดสี่มิลนะครับ โอเคครับ ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อผ่านดูคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ ก็โทรติดต่อช่างได้โดยตรงเลยครับ เป็นระบบโอนเงินสั่งจองทำทุกรุ่นนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ สั่งจองแล้วเราจะส่งสินค้าให้ระยะ ตัวปืนเนี่ยสั่งทำทุกรุ่นทุกตัวครับ โอเคครับ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อแล้วกันครับลืมให้ดูนะครับ แผลที่เรายิงนะครับ ตัวปืนหกสิบห้าเนี่ยครับ เท่ากับแรง รูครับเท่ากับดอกสว่านสี่ สามมิลครึ่งนะครับ ตัวเจ็ดสิบเซนเนี่ยเข้าไปที่ดอกสว่านสี่มิลเลยนะครับ รูประมาณนี้เลยแต่ตัวเก้าสิบนี่ ทะลุไปถึงถังนะครับ ทะลุถังนะครับรูเท่ากับ อดอกสว่าน ขนาด เจ็ดแปด มิลนะครับดอกใหญ่ๆครับเท่ารู ขนาดเก้ามมเลย โอเคครับ